สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .6 ครับวันนี้เรามาเรียนออนไลน์วิชาวิทยาการคำนวณป .6 นะครับ วันนี้เป็นการเรียนประจำวันที่ 11 เดือนสิงหานะครับพ.ศ. 2564 นะครับโดยคุณครูอับดลก่อเดช ศรีอาหมัด นะครับ โรงเรียนกฤษณาวิทยา นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนกันเรื่อง อะไร นะครับการติดตั้งซอฟต์แวร์อย่างปลอดภัย ปลอดภัยจากอะไรปลอดภัยจากมัลแวร์ มัลแวร์คืออะไรมัลแวร์พูดง่ายๆคือไวรัสนั่นเอง นะครับ วันนี้เรามาดูต่อในหัวข้อ การตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์ นะครับการตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์ทำไมเราต้องตรวจสอบทำไมเราต้องป้องกัน เพื่ออะไรเรามาดูกัน เขาบอกว่านอกจากผู้ใช้จะต้องตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์ โดยใช้ซอฟต์แวร์ป้องกัน Anti Malware แล้วยังสามารถป้องกันการติดมัลแวร์ได้โดยปฏิบัติดังนี้ มัลแวร์ครูบอกแล้วเมื่อกี้ก็คือไวรัสนั่นเอง เราพูดง่ายๆสั้นๆคือไวรัสนั่นเอง ที่มันมาสร้างความรำคาญ สร้าง ก่อกวนให้เรานะครับ มันมีหลายวิธีด้วยกัน นะครับเรามาดูแต่ละวิธีเป็นอย่างไร นะครับ วิธีที่1นะครับ การป้องกันมัลแวร์เนี่ยอย่าให้มันมาทำความรบกวนอย่าให้มันมาก่อกวนหรือสร้างปัญหากับเราก็คือ 1. อัปเดตระบบคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ ซอฟต์แวร์ตัวนี้อย่าลืม ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมนั่นเอง อัปเดตระบบคอมพิวเตอร์ของเราและก็โปรแกรมของเราอย่างสม่ำเสมอเพื่ออะไร มันจะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบซอฟต์แวร์ได้ ลงอัปเดตก็คือให้โปรแกรมมันทันสมัยอยู่เสมอนั่นเอง มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะครับ2คืออะไร2คือระมัดระวังการเชื่อมต่ออุปกรณ์จากภายนอก ระมัดระวังการเชื่อมต่ออุปกรณ์จากภายนอกเช่นแฟลชไดรฟ์ ต้องสแกนไวรัสก่อนทุกครั้ง นะครับแฟลชไดรฟ์เนี่ยต้องสแกนก่อนทุกครั้งเลยก่อนนำมาใช้งานไม่ใช่อยู่ๆมาก็เสียบแล้วก็ใช้งานเลย แบบนั้นก็อันตราย นะครับ เนี่ยหน้าตาแฟลชไดรฟ์ประมาณนี้ ที่มีหัวต่อ USB นั่นเองตัวนี้มันสามารถเสียบเข้าเสียบออกถอดเข้าถอดออกเสียบเครื่องโน้นก็ได้เครื่องนี้ก็ได้ มันเลยเป็นอันตรายนั่นแหละที่ก็บอกว่าต้องสแกนก่อนทุกครั้ง นะครับ ข้อต่อมาคือไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เว็บไซต์ไหนไม่น่าเชื่อถือ นะครับเราอย่าไปโหลดโปรแกรมมั่วๆเพราะอะไรเพราะอาจจะเสี่ยงต่อการติดมัลแวร์ได้ เพราะบางเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาจะฝังมัลแวร์ไว้ฝังไวรัสไว้ เพื่อให้มาทำลาย เครื่องคอมของเราได้ นะครับ ข้อต่อมานะครับข้อต่อมาคืออะไร มาดูกัน ข้อที่ 4 ก็คือหลีกเลี่ยงการเปิดไฟล์จากอีเมลที่ไม่รู้จัก ถ้าเรามีอีเมลบางทีอีเมลส่งมาจากคนที่เราไม่รู้จัก หรือจากแหล่งอันไหนก็ไม่รู้ ฉะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจอย่าไปเปิด เขาบอกว่าควรตรวจสอบทุกครั้งก่อนดาวน์โหลดหรือเปิดไฟล์ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันอาจจะฝังไวรัสมาให้เรา เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยตรวจสอบทุกครั้ง ว่าใครไอคนนี้คนที่ส่งมาน่าเชื่อถือหรือไม่ หรือส่งไวรัสมาให้เราหรือว่าอย่างไรเราก็ควรตรวจสอบดีๆนะครับ ต่อมานะครับข้อ 5 ระวังการใช้งาน Wi-Fi สาธารณะ ตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกัน บางคนไปนั่งไปเที่ยวไปไหนก็แล้วแต่ นะครับ พอเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์ Wi-Fi สาธารณะมา บางคนพอเห็นของฟรีกดเข้าเลย ตัวนี้อันตรายโดยเฉพาะ Wi-Fi ที่ไม่มีการเข้ารหัส ตัวนี้ก็อาจจะมีการฝังไวรัสไว้ ฝังมัลแวร์ไว้ นะครับถ้าให้ดี เรามีอินเทอร์เน็ตของตัวเองก็ใช้ของตัวเองไป หรือใช้ Wi-Fi ที่น่าเชื่อถือ นะครับอย่าใช้มั่วซั่วไม่งั้นอันตรายกับโทรศัพท์เราได้คอมพิวเตอร์เราได้เนี่ยหมดเลย นะครับมาดูข้อต่อมานะครับ ก็คือเนี่ย Wi-Fi นะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อ นะครับ วิธีการตรวจสอบ นะครับวิธีการตรวจสอบ และป้องกันมัลแวร์นะครับ 5 ข้อตัวนี้ ยึดถือปฏิบัติเลยนะครับเพื่อความปลอดภัย จากคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็โทรศัพท์ของเราเพราะตอนนี้โทรศัพท์เราก็ นั่งตรงไหนก็ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ใช้ Wi-Fi พยายามมีเน็ตของตัวเองดีที่สุดนะครับ มันจะไม่อันตรายต่อโทรศัพท์เราด้วย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จบแล้ว นะครับจบแล้วตัวนี้นะครับมันก็ยังมีอีกนิดนึงตรงที่ว่า ชั่วโมงนี้เราไม่ต้องทำแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนพักจากแบบฝึกหัด ชั่วโมงนี้เราเรียนอย่างเดียว นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับคลิปหน้าเรื่องอะไรเดี๋ยวเราก็มาเจอกัน นะครับเรื่องอะไรทำอะไร นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ